ตักตักตักพนักงานชิมจ้า โอ้ยลีลาอีกแล้ว มาเป่าเป่า พูด พูด something more ใส่อะไรอีกไหม
Mm. Nit noi fish sauce.
นี่ค่ะ ข้าวผัดไข่กุ้งค่ะ I have a พริกน้ำปลาแล้วดิ Okay, can you put uh, rice in the bowl?
Oh, you want rice in the bowl?
Yeah. ตักข้าวใส่ใส่ตักข้าวตักข้าว นี่
Is that allowed to do that?
Yes. เสียงดังไม่ดี อย่าเคาะค่ะ ไม่เคาะไม่เคาะ มีหน้าที่ชิมแล้วก็กิน
I'll leave that for tomorrow.
ฮะ Put together, yeah, at all.
You want it all in?
Put it all. If not fit, if you not finish it, you can put uh leave for tomorrow. Fine.
Okay, there we go.
<laughs> ไปจัดใส่โต๊ะไป อ่าโอเค let's go เออนะโอ้ยลีลาเยอะ สวัสดีค่ะ ดากลิง
Thank you, duckling.
<laughs> หิวไหม
Nit noi.
เออไม่พ้นคำนี้ นิดหน่อยอีกแล้ว What we have today?
Right, we've got some.
อ่ะ
Yeah.
อันนั้นแหละ ใช้นั่นแหละ
I can't remember.
<laughs> โอ้ยอย่าลีลาตักเลย ข้าวผัดไข่กุ้งจ้า
Mm.
นี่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 โอ้โหน่ากินอ่ะ ไม่ลืมที่จะมีพริกน้ำปลานะจ๊ะ มีข้าวผัดแล้วต้องมีพริกน้ำปลาให้ลุง ไม่งั้นลุงจะถามหา โอ้ใจเย็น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  พริกนะไม่ใช่น้ำตาลนะเธอ อืมอืมโรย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 อ่ะตักตักอ่ะโอ้โห เผ็ดแทน น้ำลายไหล เผ็ดแทนเลยอ่ะ อันนี้ต้มจืดแตงกวายัดไส้จ้ะ อันนี้ก็มีนี่เลย สลัด สลัดเนื้อ สลัดผักรวมแล้วก็เอาเนื้อมาใส่ด้วย เป็นไงคะ
Yeah, good, thanks.
โอ้ เผ็ดเผ็ด โอ้ยเนาะโอ้ควันออก โอเค
Good.
Thank you.
Okay, we got some salad,
อือฮึ
healthy salad
Yes.
with some bit of beef.
นี่เนื้อเนื้อ
No, no.
เนื้อ beef เนื้อ
Goes on there.
อือฮะ
And a few bits of
โอ้
some radish.
ผักสำหรับทำสลัดนะคะ ตามใจชอบค่ะใครอยากทานผักอะไรก็ใส่นั่นแหละค่ะ
Bit like mouli, but different. Some tomato and some, some lettuce at the bottom.
This one uh, radish ใช่ไหม
Radi-, radish is the white, white one.
Yeah, yeah. อืมโอ้โห เต็มจานเลย
<gasps>
โอ้โห
Taste a bit of the beef. Mmm.
อืมแค่เนื้อก็ อื้อแล้ว เพิ่งจะใส่ปากยังไม่ทันได้เคี้ยวแล้วโป้งมาแล้ว
I knew that was gonna taste good.
หืม
I knew that was gonna taste good. I had a little sample earlier on.
<laughs> Yes, just uh, just uh, put uh, beef in your mouth, you อื้อ quick.
Dissolved. Hmm.
อืมอืมอร่อยแหละอืมขอบคุณค่ะ วันนี้ทานง่ายๆค่ะ กับข้าวง่ายๆ
Radish.
Yes. โอ้โหกรอบโอ้ crunch.
All good. And you'll say, try some of this.
This one
So this is stuffed.
just uh put a
Do you want me to?
taste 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 soup. ร้อนนะเธอ very hot.
Is it raining outside?
Yeah. ฝนตกอีกแล้ว
Yeah.
เมื่อวานเมื่อวานไม่มีฝนวันนี้ฝนตก
From
อากาศที่นี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เป่าก่อน โอ้ร้อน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 โอ้ย เต็มปากเต็มคำ
Mm.
อร่อย
Yeah,
โอ
I do like the bits of onion.
้ อัน this is garlic.
The oh, garlic, sorry, a bit like onion, isn't it?
<laughs>
Not so bad.
โอเค
All good.
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะอ๋อ
Perfect. I like salad.
Yeah.
Right, low on the rice. I'm gonna be healthy for the rest of the summer.
โอ้ โอ้ <laughs> Heavy food or or not today?
No, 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 not really. No, good.
โอ้อาหารไม่หนัก อาหารเบาๆ โอ้ลุงบอกอาหารเบาๆค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ